วันนี้มามอบตัวก็มาแบบเจ็บๆแบบนี้ยังไม่ได้ไปหาหมอแต่พอมอบตัวเสร็จตำรวจบอกว่าโอ้โห
สวัสดีค่ะ วันนี้มาช่องเตยห้าจีไทยแลนด์นะคะซึ่งวันนี้
เจ็บขนาดนี้สุดท้ายส่งไปโรงพยาบาลนะฮะ
เตยเนี่ยจะมา
ส่งไปที่สภ.
ทำคลิป เพื่ออวยพรทุกคนนะคะ
ส่งไปที่โรงพยาบาลเนื่องจากว่าเจ้าตัวเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะตอนแรกคือคือเสียเลือดด้วยถูกไหมฮะ
ซึ่งตรงกับ วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสิ้นปีค่ะ
แต่สุดท้ายวันนี้
ปีหน้าจะปีใหม่แล้วนะคะทุกคน
ตอนที่เจ้าตัวเดินทางมาถึงที่โรงพักเห็นบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยที่เขาต้องหนีเพราะตอนนั้น
ไอตองไอตองไอตอง
อืม
ตกใจตอนที่ขับรถหนีก็เลยจอดรถทิ้งเอาไว้ครับคุณผู้ชมฮะแต่ว่าบาดเจ็บที่แผล
พรุ่งนี้มึงไปเอาปฏิทินที่เพื่อนเราสองคนไปเจอกันตั้งแต่เออสองวันที่แล้วนะโอเคไหม
จนในที่สุดก็เลยต้องประสานญาติประสานผู้
อืม
ให้มอบตัว คุณผู้ชมอาจจะแปลกใจบอกว่าเอ๊ะเมื่อกี้เห็นภาพที่มีรอยสักเป็นฉากหลังจริงๆแล้วคู่นี้เขาเป็นเพื่อนรักกันมากเขารู้จักกันที่ไหนไอซ์เขารู้จักกันในคุกฮะตอนติดคุกด้วยกันช่วงประมาณเนี่ยต้นปีที่ผ่านมาช่วงก่อนใกล้จะออกจากคุกก็รู้จักกันในนั้นรักกันมากเคยกินนอนอยู่ด้วยกันไปไหนมาไหนไปด้วยกันตลอดแล้วคุณผู้ชมเห็นภาพไหม
ทุกคนอยากรู้ว่าทำไมเตยถึงไปเจอที่ ลานยางเพราะว่า คือว่าตอน ตอนที่ยังไม่ทำคลิปเสร็จนะ ทุกคนยังไม่รู้ว่า เตยซื้อปฏิทินมาจากไหนที่จริงไม่ได้ซื้อนะหาเจอไง
ภาพถ่ายเนี้ยเขาถ่ายคู่กันตลอดนะเวลานั่นน่ะไปไหนมาไหนเนี่ยเขาบอกโอ้โหรักกันขนาดนี้ไม่น่าเชื่อว่าจะมาฆ่ากันได้ฮะจนในที่สุดเมื่อคืนเจ้าบ่าวนะฮะซึ่งเอาจริงเจ้าบ่าวคือคนประสานมือปืนฮะเจริญเนี่ยแหละให้
หาเจอโดยบังเอิญแหละ เออวันทำพิธีเออ ทำลัทธิแหละลัทธิศาสนาของเออ
เขาทำพิธ
มอบตัว ทีมข่าวของเราไปเจอเจ้าบ่าวด้วยคุณผู้ชมฮะ
ี ขอขมา
ทางฝั่งของเจ้า
ใช่
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
บ่าวเองเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังเนี่ยนะครับ
ขอมาเทพเจ้าแหละ
เจ้าบ่าวก็คือทางด้านคุณคูณทรัพย์คุณคูณทรัพย์บอกผมยังเสียใจอยู่เลย
คือเป็นลัทธิที่ถูกถูกกฎหมายไม่ใช่ผิดกฎหมายนะไม่ใช่
บอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเอาจริงทั้งฝั่งเจริญมือปืนสราวุธคนตายพวกเขาเนี่ยคือเพื่อนกันเนี่ยเห็นไหมฮะแล้วในงานแต่งเนี่ยยังมัดเครื่องมงกันอยู่เลย
ลัทธิ ใต้ดินนะทุกคน คือ ตอนที่ คนอยากรู้ว่าทำไมเตยถึงไม่สบาย
เห็นไหมฮะ เนี่ยเขาสนิทกันมาก
ถึงป่วยนะเนี่ย
ยังคาดไม่ถึงเลยนะฮะว่าเจริญจะฆ่าเพื่อนรักตัวเองได้
ไม่ ไม่ได้ไม่สบายนะ
เหตุการณ์นี้น่าจะมาจากเรื่องเมา
คือ เป็นหวัดอะคือหนาวมากเลยเนี่ย
แล้วก็ทะเลาะกันก็เพราะว่าบรรดาเมียทั้งหลายเนี่ยดันตีกันใช่ไหมเมียตีกันก่อนแล้วหลังจากนั้นตัวของเพื่อนก็เลยเข้าไป
คือเนี่ย เดี๋ยวรอให้มันร้อนเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะหายหนาวเอง
ห้าม วันที่คุณผู้ชมเห็นเขายังเต้นอยู่ด้วยกันพอตกดึกปุ๊บกลายเป็นว่ายิงกันเมื่อคืนคุณคูณทรัพย์ที่เป็นเจ้าบ่าวบอกว่าผมได้รับการประสานจากตัวของเจริญนี่แหละว่าผมมาหนีไปหาผู้ใหญ่คนหนึ่งในเมืองนะมาหาผมหน่อยผม
ใช่ไหมตอง คือตอนเนี้ย
กันสุดท้ายเขาเลยไปเกลี้ยกล่อม
อยู่ที่แบบมีแสงแสงเยอะหน่อย
ประสานเข้ามอบตัวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเสียใจมากๆส่วนหนึ่งข้างหนึ่งก็เพื่อนอีกข้างหนึ่งก็เพื่อนที่สูญเสียวันนี้ก็ต้องให้เพื่อนรับกรรมไปฮะ
ก็คือคิดยังไงวะ ช่วงนี้จะนอนไม่ค่อยหลับนะคะ แต่ว่าจะจะทาจะจับฉลากวันปีใหม่นะคะพรุ่งนี้เลย
ก็เขายอมมอบตัวถือว่าขอบคุณครับที่ รับผิดชอบ กับสังคมที่เขากำลัง พูดบางทีบางครั้งก็พูดหลายๆเรื่องราวนะ
อร่อยแฮะ
ก็กล้าที่จะแสดงว่า ไว้ ก็ก็โดนโดนยิงที่ที่แขนแล้วก็ที่
อยู่ไหนอยู่ไหนวะ
ผมคือว่าพูดง่ายๆคำเดียวทั้งเสียดายและเสียใจ
นี่
กับเหตุการณ์นี้ที่ว่าไม่คาด
โทรศัพท์ร่วงอ่ะ
แล้วก็ ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้น
ช่วยตอบ
เกิดขึ้นในบริเวณงาน
เออช่างเถอะ
ตรงนี้ครับ คืออยากให้มีสติ
มึงดูข่าวไปเลย ทุกคนอยากรู้ว่าทำไมมันมืดขนาดนี้
เรื่องบางเรื่องคืออยากให้เก็บอารมณ์ บางที
คุณผู้ชมครับขณะเดียวกันวันนี้ทางทีมข่าวเราได้ภาพกล้องวงจรปิดเพราะว่าเบื้องต้นคุณผู้ชมคงรู้นะครับหลังจากที่เจริญเนี่ยเขายิงเพื่อนเสียชีวิตเขาขับรถเนี่ยนะฮะเป็นรถโตโยต้าวีโก้หนี
ไม่มีแสงแต่ว่ามีแสงหนึ่งตรงเนี้ยตรงนู้นอะ เนี่ย อันเลย คือจะทำคลิปแหละแต่ว่า
จังหวะที่หนีไปเนี่ยที่เราไปเจอว่ารอยเลือดใช่ไหม
มันก็จะแบบนี้คือ
มันเลอะกันทั้งคันเนี่ยนะฮะ
จะจะอวยพรว่าขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ก็เพราะว่ามือปืนเขาเช็ดด้วยและนี่คือวงจรปิดตอนหนีใช่ไหมใช่ฮะก็จะเห็นว่าตัวรถของเจริญเนี่ยขับไปด้วยความเร็วแล้วก็ขับหลบหนีไปตามเส้นทางนี้ก่อนที่เขาบอกอันนี้สงสัยเฉยนะอีกรถอีกคันหนึ่งยังไม่ปักปำสงสัยว่าอาจจะเป็นคนขับตามไปเพื่อที่จะรับพาตัวนายเจริญหนีหรือเปล่าแต่สุดท้ายยังไงก็คือมอบตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพราะตัวเองก็บาดเจ็บอ่ะ
แล้วก็ ลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเตือนด้วยนะคะ ปกติจะมีคอมเมนต์เยอะนะคะ ถ้าทุกคนอยากเห็นก็ เดี๋ยวตอนไหนที่ ทุกคนน่ะอยาก
จบฮะนี่คือคดียิงกันในงานแต่งนะครับ
ให้เตยทำคลิปอีกก็
กลับมาตรงนี้ฮะอีกเรื่องหนึ่ง
นั้นกดไลค์เยอะๆนะคะ
คุณผู้ชมฮะที่อมรินทร์ทีวีเราตามเมื่อกี้เรื่อง
แล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งด้วย
พรุ่งนี้
แว่นตา อันนี้เรื่องมะละกอ
พรุ่งนี้เรา
คุณผู้ชมอาจจะสงสัย
ซึ่ง
พรุ่ง
ว่าเกิด
ซึ่ง
นี้ปี
อะไร
ปีหน้าคือปี
กระต่าย
ถ้าทันไม่ได้ตามเมื่อวานนี้พี่
กระต่ายใช่ไหมคือตรงกับ ปี
ไปนอนดี
สักกริน
ตรงกับ
กว่า
ถูกยิงเสียชีวิต ในระหว่างที่ภรรยาเองเนี่ยหันหลัง
วันเกิดไอ้ตองเลยคือวันเกิดน้องสาวเตยอ่ะ
และภรรยาก็บอกว่าได้ยินเสียงสามีร้องโอ๊ย
ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิด ไม่ต้องปิดตอง
หันกลับมา
ทำไมอ่ะ
สามีตายแล้ว
กูจะดูทีวีแหละ
จึงเป็นปริศนาเนี่ยครับว่าใครเป็นคนยิงสามีเขาที่
ทำไมโทรศัพท์ตัวเองก็มี
กูรู้
บริเวณหน้าบ้าน
เออ ปิดเถอะปิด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 ทีวีด้วย
คุณผู้ชมครับจนกระทั่งเมื่อวานนี้ทางครอบครัวเนี่ยของคนตายให้ข้อมูลกับอมรินทร์ทีวีว่า
คือ
คนตายมักจะทะเลาะกับบ้าน
เดี๋ยวตอนไหนที่ทุกคนอยากให้เตยทำคลิปก็ขอให้ทุกคนน่ะ
ใกล้เคียงเรื่องมะละกอ ซึ่งมีการกล่าวหาว่าคนตายไปขโมยมะละกอที่สวนของใครคนใดคนหนึ่ง
รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ซึ่งเตยทำคลิปแค่ชั่วคราวเฉยนะ
ล่าสุด ทีมข่าวอมรินทร์ทีวี
พรุ่งนี้เดี๋ยวเตยทำคลิปอีกให้นะคะทุกคน บาย